โรงเรียนอนุบาลปราณีตั้งอยู่ที่ตำบลด่านช้าง อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ได้รับอนุญาตจัดตั้งในปีการศึกษา 2549 เปิดสอนระดับอนุบาลถึงระดับประถมศึกษา ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 423 คน ผู้บริหาร 2 คนคือ ดร.ปานี พงษ์สุพรรณ ผู้รับใบอนุญาตและผู้อำนวยการ และนายจรูญ พุทธจักร รองผู้อำนวยการ พร้อมทั้งบุคลากรรวมทั้งสิ้น 56 คน โรงเรียนอนุบาลปราณีมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ปรับเปลี่ยนแนวคิด รูปแบบกระบวนการในการจัดการศึกษา ให้สอดคล้องกับกระแสการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก จากการระบาดของเชื้อโคโรนาไวรัส 2019 การเปลี่ยนแปลงนี้ส่งผลกระทบต่อแวดวงการศึกษาไทยในหลายแง่มุม ตั้งแต่การปิดภาคเรียน โรงเรียนต้องปรับมาใช้การสอนผ่านกลไกต่างๆ โควิด-19 กลายเป็นแรงผลักดันบังคับให้เกิดการปรับตัว และนำมาซึ่งเทคโนโลยีนวัตกรรม รูปแบบการศึกษาใหม่ๆ ที่ช่วยให้เด็กได้เรียนรู้ด้วยตนเอง ด้วยรูปแบบที่แตกต่าง กลายเป็นโมเดลใหม่ๆ ที่สอดรับกับบริบทของแต่ละพื้นที่ทั่วโลก ผลกระทบจากโควิด-19 ทำให้โรงเรียนต้องถูกปิด และปรับเปลี่ยนมาทำการเรียนการสอนแบบออนไลน์ โรงเรียนอนุบาลปราณีจึงมีความสนใจการพัฒนารูปแบบการบริหารสถานศึกษา PRENEE HOT Model เพื่อใช้บริหารสถานศึกษาให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล โดยเน้นความสำคัญในการพัฒนาบุคลากร การสร้างความมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง การสร้างค่านิยมองค์กรในด้านความรับผิดชอบ โดยคำนึงถึงส่วนผสมการตลาดในด้านบุคลากรที่ให้การบริการที่สร้างความพึงพอใจและความประทับใจแก่ผู้ปกครอง การสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการดำเนินงานในแง่ความสัมพันธ์ที่ดีของบุคลากร การจัดงบประมาณและซื้ออุปกรณ์ที่เหมาะสมและเพียงพอ การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารและจัดการเรียนรู้ ส่งผลต่อการพัฒนาผู้เรียนให้เกิดคุณลักษณะตามที่กำหนดไว้ในวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงคณิตสอนนาคฉาย Hello, my name is Nat. ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ได้แพร่กระจายไปทั่วโลกอยู่ในขณะนี้ และในประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน โรงเรียนอนุบาลปราณีจึงขอเป็นส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์ ร่วมรณรงค์หยุดเชื้อ
วิชาการเป็นเลิศ ก่อเกิดสมรรถนะ มีทักษะเทคโนโลยี บนวิถีนิวนอร์มอล